สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดีพบกับ LT Vision มหามิตรญี่ปุ่นช่วยเหลือลาวต้านโควิดอย่างต่อเนื่อง ครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับได้มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการให้การสนับสนุนในเรื่องของการป้องกันการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยรัฐบาลประเทศญี่ปุ่นได้ให้ความเห็นชอบอนุมัติงบช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับสปป.ลาวในการที่จะสนับสนุนช่วยเหลือเป็นมูลค่าถึง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ โดยเป็นเครื่องมือทางการแพทย์ก็คือเครื่องผลิตออกซิเจนจำนวน หนึ่งร้อย เครื่อง เครื่องดูดเสลดจำนวน หนึ่งร้อย เครื่อง และเครื่องติดตามสัญญาณชีพจำนวน หนึ่งร้อย เครื่อง ให้กับประเทศลาว เพื่อต่อสู้กับการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดหนักในปัจจุบันครับ และเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ประเทศญี่ปุ่นก็ได้บริจาครถแอมบูเลนซ์หรือรถพยาบาล โดยส่งมอบให้กับผู้แทนกระทรวงสาธารณสุข เพื่อสนับสนุนภารกิจในการขนส่งผู้ป่วยและกิจการอื่นๆให้กับประเทศลาว โดยในวันเดียวกันครับ วัคซีนแอสตราเซเนกาจากการสนับสนุนของรัฐบาลญี่ปุ่น ก็ได้มาถึงที่สนามบินวัดไตแล้วนะครับ ซึ่งทางประเทศญี่ปุ่นได้บริจาคให้กับประเทศลาวจำนวน หกแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบ โดสครับ ซึ่งผลิตจากประเทศญี่ปุ่น จากการสนับสนุนในครั้งนี้ของรัฐบาลญี่ปุ่นให้กับประเทศลาว จะทำให้ประเทศลาวได้เร่งในการสักวัคซีนถึงประชาชนได้เร็วและมากขึ้น โดยในพิธีรับมอบวัคซีนแอสตราเซเนกาเกิดขึ้นที่สนามบินวัดไต โดยท่านทูตทาเกวากะได้กล่าวย้ำถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลญี่ปุ่นที่จะต่อสู้และรับมือต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เคียงบ่าเคียงไหลร่วมกับรัฐบาลและประชาชนของประเทศลาว โดยพณท่านนางปราณียาท่อตู้ รองประธานประเทศแห่งสปป.ลาว ได้เป็นผู้แทนของรัฐบาลลาวในการเข้ารับมอบวัคซีนในครั้งนี้ และได้กล่าวแสดงความขอบใจรัฐบาลประเทศญี่ปุ่นที่สนับสนุนวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้ประเทศลาวในครั้งนี้ครับ และพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับ LT Vision
ติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายดี